เอาละฮะและแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงอีกแล้วบอกได้เลยว่าคู่นี้มันแน่นอน Introducing first from the blue corner at nineteen years of age with a fight record of twenty-three fights and sixteen wins คนนี้นะฮะอึดใจสู้ต่อให้โดนอาวุธหนักแค่ไหนเธอก็ไม่เคยถอยให้ใครกล้าแลกกล้าชนอาวุธครบเครื่อง From Myanmar นางเต็บ
นางติ๊บครับสาวจากเมียนมา
ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงนะครับอายุเพียง สิบห้า ปี แต่ชกมาแล้ว สิบแปด ครั้งชนะมา สิบสอง ครั้งครับผมคนนี้ดาวรุ่งสไตล์บู๊เลยนะครับผมสู้ดุดันไม่เคยถอยให้ใครฟอร์มสดเตะต่อยอย่างรุนแรงฟิตซ้อมที่ค่ายดังอย่างแฟร์เทคจากบุรีรัมย์ประเทศไทยกัจจังแฟร์เทค
อ่ะติดตามครับเด็กคนนี้ครับกัด
โอ้โหยังวัย teenage ทั้งคู่ครับกัจจังสิบห้าครับนางติ๊บสิบเก้า อ่ะลุยกันเลยครับกับเด็ดมวยเดือดครับ เดือดทุกคู่เด็ดทุกวัน แม่ยืนแบบนิ่งๆเลยครับกัจจังครับ ดูครับว่านางติ๊บจะมาแบบไหน
แม่ดูแล้วนางติ๊บนี่น่าจะเป็นสาวหล่อนะครับ สังโก้มวยไทยก็อยู่ในทีมงานของสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ นู่นครับ อยู่กับสนามมวยเชียงใหม่ boxing สเตเดียมนะครับ สากลชัยฉิมพีนะครับป๋าหลอครับ สังโก้มวยไทยก็อยู่ในเครือเดียวกันครับเอาครับ ดูใครจะจ้วงก่อนครับกัดจังโดนอ้าวมาแล้วครับนางติ๊บเด้งตี แม่สิบห้าปีเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเด็กรุ่นเก่านี่ก็เพิ่งทำบัตรประชาชนครับแต่ว่านาทีนี้แม่เจ็ดขวบแปดขวบมีบัตรประชาชนแล้วครับยุคใหม่ มีไว้แล้วรักษาได้หรือเปล่ายังไม่ทราบครับอายุเจ็ดขวบ
แม่ถีบยันไว้สวยครับกัจจัง ไม่ยอมให้นางติ๊บเข้ามาง่ายๆครับ ประลองวงในว่ายังไงครับไล่แขน เสียบขวา
ดันไว้ดันไว้ครับนางติ๊บมาแข็งแรงมากนะครับ
แต่ยังออกอาวุธไม่ได้นะครับนางติ๊บครับยังออกไม่ถนัด
ยังเกรงๆยังไม่ฟรีสไตล์นะครับยังจับทิศจับทางอยู่ครับ แม่นิ้วเปิดนวมครบแบบนี้นี่โดนเปี้ยงเดียวนี่ไปเลยนะครับ นี่เป็นมวยประเภทสี่ครับ ทางช่องแปดนี่เรียกว่า Muay Hardcore นะครับ จะไม่ใช้คำว่ามวยไทยครับ ว่ากันตามกฎกติกาพรบมวยสองพันห้าร้อยปีสี่สิบสองนะครับ ไม่มีไหว้ครูไม่มีมงคลครับ
โอ้โห
ลุด แม่เกือบครับเกือบครับเฉียวหน้า
แหม่คิ้วปลิวเลยครับนางติ๊บ
โอ้ย front kick ครับแม่ มีลูกผสมเหมือนกันครับกัสจัง
เตะเสยนี่โดนจังๆนี่หลับได้นะครับ อ่าต่อยลำตัวครับกัจจัง โอ้โหแข้งขวาสะบัดมาครับหนักๆแรงๆ แม่กำลังหาช่องอยู่แต่ว่ามันยังหาไม่เจอครับนางติ๊บเนี่ยครับเข้าไปเจอแข้งขวาอีกแล้ว โอ้โห
เอาครับโอ้เจอศอกครับเมื่อสักครู่เจอหมัดแล้วหักศอกครับมาเป็นชุดแล้วครับกัจจัง ชื่อตัวการ์ตูนแต่ว่าดูครับโอ้โหสายโหดครับนี่ครับจังหวะฉายเป็นชุด โอ้โหดุใช้ได้ครับเด็กบุรีรัมย์เอาแล้วครับเดินสาวเลยครับ นางติ๊บจะโต้ยังไงครับ เจอน้องชวนทะเลาะแล้วครับห่างกันสี่ปีครับ โอ้ปลายยกทำดีครับกัจจังแฟร์เท็กซ์
แม่ต่อยได้น่ารักน่าชังจริงๆครับกัจจัง ไปดูภาพช้าครับนี่ครับหมัดขวาของนางติ๊บเข้าเหมือนกันนะครับเข้าบริเวณขมับ โอ้ย front kick ครับลูกนี้เฉี่ยวไปนิดเดียว
แม่ไปสับเขาก่อนนะครับนางติ๊บ ไหลลื่นเลยครับ แปลกครับนักมวยนักกีฬาอ่ายังไงครับยืมลืมยางกันฟันหรือเปล่า
ของดีของสำคัญครับลืมไม่ได้นะครับ
เอ ไม่ได้นะครับ ต้องสวมนะครับตามกฎกติกาพรบมวยครับ ไม่ว่าจะเป็นนครบาลหรือภูธรนะครับ อย่างน้อยก็ป้องกันอันตรายได้ครับ ฟันไม่โยกฟันไม่หักลิ้นไม่กระทบฟันนะครับ อ่ะไปต่อครับนางติ๊บต้องเร่งแล้วครับ ปลายยกที่ผ่านมานี่แม่ยกแรกกัจจังจัดเซตเต็มเลยครับ
แม่ยังไม่กล้าเข้าเหมือนกันครับนางติ๊บ ก็เสียวเลยครับ ขยับโยกหลอกอาหาจังหวะครับแข้งขวามาก่อนครับกัจจัง จิ้มลำตัวยังไงครับโอ้โหโดนลำตัวเข้าไปครับ
หล่นเลยครับ หล่นเลยครับอ่าลุกช้าครับ ลุกช้าครับอ้าวครับ ไหวหรือเปล่า โอ้จบเลยครับ
เรียบร้อยครับ
แม่น่าจะโดนลิ้นปี่หรือเปล่าดูไม่ทันครับไวมากครับอาวุธของกัจจัง นี่ครับเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับโอ้โหขวากดเข้าลิ้นปี่จุกเลยครับ โอ้โหจุดสลบจริงๆครับจุดนี้อยากจะลุกขึ้นมาครับนางติ๊บ โอ้โหแทงดอกนี้ก็ทำท่าจะแย่แล้วนะครับและเติมด้วยโอ้โหมุมนี้ชัดเจนครับ
ถึงกับแยกเขี้ยวเลยครับแม่
แม่ แทงซ้ายจิ้มขวาครับ นี่ครับแทงซ้าย ตามองบนครับแต่ว่ากดขั้วหัวใจเลยครับเข้าลิ้นปี่ โอ้โหนี่ครับเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับโอ้โหขวากดเข้าลิ้นปี่จุกเลยครับ โอ้โหจุดสลบจริงๆครับจุดนี้อยากจะลุกขึ้นมาครับนางติ๊บ โอ้โหแทงดอกนี้ก็ทำท่าจะแย่แล้วนะครับแล้วเติมด้วยโอ้โหมุมนี้ชัดเจนครับ
ถึงกับแยกเขี้ยวเลยครับแม่
แม่ แทงซ้ายจิ้มขวาครับนี่ครับแทงซ้าย ตามองบนครับแต่ว่ากดขั้วหัวใจเลยครับเข้าลิ้นปี่ โอ้โห
สุดเลยนะครับ มวยหญิงของเราในค่ำคืนนี้ And your winner by way of knockout, red corner.
และเป็นกัจจังไฟเทคครับเอาชนะน็อก นางติ๊บจากเมียนมาไปได้ในยกที่สอง